มาโดนแบบนี้ ไม่สองนะ นี่ครับซิกกี้สีแดงสีแดงสีส้ม <laughs> นี่ฮะ ซิกกี้สีแดงสีส้มนะครับมันเป็นออกจากสีแดงจ้ำๆสีแดงเรื่อยๆ <laughs> โดนหนึ่งตัว กัดหลายกรัมครับแต่ว่าบ่โดนครับ แล้วเธอก็มานะครับนี่ ซิกกี้สีแดงนะครับ แจ่มจุงเบยนะครับ ตียัดเข้าตรง ปลานะครับ กัดสองสามกรัมนะครับ มัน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 วันนี้ได้กินต้มปลาละ